สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคน วันนี้คุณครูจรรยามีความรู้เรื่องการอ่านงานเขียนเชิงอธิบาย มาแนะนำให้นักเรียนได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกันค่ะ อธิบายเป็นงานเขียนที่มีการเขียนโดยใช้รูปแบบที่หลากหลาย ให้เหมาะสมกับเนื้อหา เช่น ใช้การบรรยาย การยกตัวอย่าง การเปรียบเทียบ ทั้งนี้เพื่อให้ผู้อ่านได้รับความรู้ความเข้าใจในสาระสำคัญ เรื่องราว ขั้นตอน และวิธีการต่างๆ ได้อย่างชัดเจนละเอียดถูกต้องมากที่สุดค่ะ การเขียนอธิบายการใช้พจนานุกรม ซึ่งก็จะมีการอธิบายว่าการเรียงลำดับคำในพจนานุกรมเป็นอย่างไร การเขียนอธิบายการแก้สมการในรายวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียน ว่ามีขั้นตอนการย้ายข้างการเปลี่ยนเครื่องหมายอย่างไรบ้าง การเขียนอธิบายการประดิษฐ์สิ่งของรวมถึงการทำอาหาร ก็จะมีการแนะนำว่าเราจะต้องเตรียมวัสดุอุปกรณ์วัตถุดิบอย่างไรบ้างนะคะ และก็เป็นขั้นตอนการประดิษฐ์และการปรุงอาหารตามขั้นตอนเป็นลำดับต่อไป รวมถึงการเขียนอธิบายประวัติความเป็นมาทั้งของบุคคลและสถานที่ อธิบายขั้นตอนการให้บริการต่างๆ อธิบายการใช้ยาในฉลากยา และการชี้แจงอธิบายข้อเท็จจริงเรื่องราวต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราทุกคนค่ะ การอ่านงานเขียนเชิงอธิบายจึงเป็นการอ่านเพื่อค้นคว้าข้อมูลความรู้ หรือวิธีการเพื่อที่จะได้นำไปใช้ให้ถูกต้อง ดังนั้นผู้อ่านจะต้องเป็นผู้ที่มีสมาธิในการอ่าน อ่านงานนั้นอย่างละเอียดให้ได้ใจความที่ครบถ้วน สรุปประเด็นสำคัญและที่สำคัญ ถ้าหากว่าไม่เข้าใจเนื้อเรื่องที่อ่าน จะต้องทบทวนอีกครั้งหรือหลายๆ ครั้งจนกว่าจะเข้าใจ จึงจะทำให้การอ่านงานเขียนในครั้งนั้น บรรลุวัตถุประสงค์ในการอ่านจริงๆค่ะ นักเรียนคุณครูมีตัวอย่างงานเขียนเชิงอธิบายในรูปแบบต่างๆ มาให้นักเรียนได้พิจารณากันค่ะ เช่น งานเขียนเพื่ออธิบายหลักการซื้อยาที่ถูกต้องว่าจะมีขั้นตอนในการเลือกซื้อในการพิจารณาฉลากยาอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงเมื่อซื้อมาแล้ว ในขวดยานั้นก็จะมีฉลากยาก่อนที่นักเรียนจะใช้ยา นักเรียนก็จะต้องฝึกอ่านฉลากยาเพื่อที่จะได้รักษาให้ถูกคนถูกโรค ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเรานั่นเองค่ะ ก็ยังมีงานเขียนเชิงอธิบายรูปแบบต่างๆ เช่น อธิบายขั้นตอนการล้างมือทั้งที่เป็นหัวข้อง่ายๆ ที่เราคุ้นเคยกันอยู่ดี หรืออาจจะอธิบายเป็นข้อความที่เป็นความเรียง ซึ่งในงานเขียนที่เป็นความเรียงเหล่านี้ นักเรียนยิ่งต้องให้ความระมัดระวังนะคะ แล้วก็ใส่ใจในการอ่านให้มากยิ่งขึ้น ข้อมูลที่ถูกต้องค่ะ ถ้านักเรียนไม่ใส่ใจเราก็จะปฏิบัติตามคำอธิบายที่ไม่ถูกต้องก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนี้นะคะ คุณครูก็ยังมีตัวอย่างการเขียนอธิบายการทำกับข้าวในที่นี้เป็นส้มตำลาวค่ะ เห็นไหมคะเป็นขั้นตอนเริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งใส่พริกกับกระเทียมลงในครกตำพอหยาบๆจากนั้นฝานมะเขือเทศมะกอกโอ้เป็นขั้นตอนที่น่าสนใจมากเลยค่ะ และสุดท้ายก็เสิร์ฟคู่กับแคบหมูและผักบุ้ง แล้วเขาก็ยังแนะนำอีกว่าสามารถติดตามอ่านต่อได้ที่ไหนบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างประวัติบุคคลนะคะ ประวัติสุนทรภู่ที่เราคุ้นเคยกันดี ที่เราจะได้อ่านกันบ่อยๆ หรือได้รับฟังในวันสุนทรภู่ค่ะ และสวัสดีค่ะ